ค่ะคลิปนี้มาอยู่กับแม่บุญถิ่นกกอกนะคะนี่ค่ะแม่บุญถิ่นก็จะต้มหน่อไม้แกงนะคะนี่ค่ะตอนนี้ก็กำลัง เยอะมากเลยนะคะเต็มหม้อใหญ่ๆนะคะหม้อเบอร์สามสิบนะคะนี่ ต้มนี่ กำลังนะคะ
เจ้า
เดี๋ยวก็จะจืดแล้วนะคะเดี๋ยวก็จะจืดแล้วนะคะเดี๋ยวแม่ถิ่นก็จะต้มไปเรื่อยๆเนาะ
ไก่ข้าว
ให้มันจืดก่อนนะคะขาวๆแบบนี้นะคะ
ข้าว
ได้เลยนะคะ
นี่ฮะพี่เสือไม่กินเผ็ดนะก็จะกินพอดี
คุณเช่นกันนะคะ แม่ถิ่นก็จะต้มหน่อไม้ก่อนเนาะเดี๋ยวนี้กำลังเดือดนะคะ
มีคนมาสั่งแล้วก็ตำ
ป๊ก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 อยู่นะคะ
ไม่ห่าน
นี่ค่ะ ขาวๆนะคะหน่อไม้ขาวๆเห็นไหมคะนี่น่ากินนะคะอ่อนๆแล้วนะคะเดี๋ยวก็จะได้กินแล้ว ไม่จะปรุงนะคะให้มันเดือดให้มัน ขาวๆนะคะไม่ขมนะคะ ต้มก่อนเนาะ เดือดแล้วนะคะเต็มหม้อใหญ่เลยนี่
ของเสือไม่เผ็ดครับผม
อ่อนมากเลยนะคะ เต็มหม้อนะคะ เดี๋ยวก็จะต้ม ให้เดือดก่อนให้จืดก่อนแล้วค่อยใส่ยะนางเนาะแล้วก็จะใส่ ผักตามที่เราต้องการนะคะ
อืมพอดีเป๊ะ
ดังเตาไฟแบบนี้นะคะแบบบ้านๆเนาะไม่มีเตาแก๊สนะคะเราก็ต้องดังเตาถ่านแบบนี้แหละ ขอบคุณเช่นกันค่ะขอบคุณทุกไลค์ทุกคอมเมนต์นะคะ
ก็เลย
เอาของเท่านั่นแล้วเนาะ
แซ่บมากนะพี่เสือไม่กินเผ็ดนะฮะก็จะสีจืดๆนิดนึงนะครับ ใส่พริกสามเม็ด
ขอบคุณเช่นกันค่ะมาเด้อมาเด้อกำลังต้มหน่อไม้นะคะตอนนี้
มากินด้วยกันเด้อ
แล้วก็มีนะคะมี แม่ออฟก็กำลังนะคะตำส้มตำนะคะกินกับต้มหน่อไม้เนาะวันนี้จะมีแกงหน่อไม้ด้วยนะคะ เราก็เปิดเพลงฟังไปด้วยนะคะเพราะว่าฝั่งนู้นเขามีเพลงเนาะเสียงเขาดังดังแล้วก็แกงหน่อไม้มีต้มหน่อไม้แล้วก็มีนะคะ ส้มตำมีไข่ จะได้กินกันทั่วหน้านะคะอยู่ที่นี่หลายช่องอยู่นะคะยูทูบเบอร์ของเรา ขอบคุณเช่นกันค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ ดัง นี่สิก็จะ ไม่ให้ไฟมันมอดนะคะเนาะเราก็จะ ไม่ให้ จะใส่ไฟไปเรื่อยๆนะคะ น่ากินมากๆเลยนะคะทั้งต้มทั้งแกงนะคะมันเยอะเนาะหน่อไม้วันนี้ เป็นเตาถ่านนะคะเตาฟืนเนาะ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่ดา
ฝั่งนี้ก็ได้นะคะตำส้มตำของแม่อ้อมนะคะ โยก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 
วันนี้นะคะมีทุกอย่างนะคะ
ถ้าจำแม่ใหญ่นะถ้าจำ
ต้องเหยียบไว้นะคะถ้าไม่เหยียบไม่ได้
ถ้าจำ ถ้าจำ
เออ
ขอบคุณเช่นกันนะคะสำหรับคลิปนี้ก็
มาเปิดเพลงนี้ไปก่อน เปิดเพลงนี้ไปก่อน จะได้เปลี่ยน
เพราะเราล่ำเสื้อเพลงมาแล้วเนาะแบบนี้
เออ
เพราะว่าไม่มีใครมาตามแล้วแม่จะลำเสียงเพลงได้แบบนี้
เออ
<laughs> อ่าเรียบร้อยแล้วนะคะใครจะเอาเนาะขอบคุณเช่นกันนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้เนาะขอกดไลค์กดติดตามช่องแม่บุญถิ่นกกอกด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากๆค่ะสวัสดีค่ะ